ห่วยมันเป็นจังไดวะ ปาราตัง สวัสดีค่ะ เพลานี้เมนูบ้านๆสไตล์แม่ต๋อยมาแล้วจ้า คิดถึงกันหรือเปล่าคิดถึงนะคะ วันนี้แม่ต๋อยจะมาแกง แกงป่าสไตล์บ้าน บ้านแม่ต๋อยเลยนะบ้านตะเบาะเลยที่เพชรบูรณ์เลยแกงป่านะจ๊ะ พริกพิเศษเรานี่แหละเพิ่มเติมแค่ใส่ตะไคร้ลงไปนะ ตะไคร้อย่างเดียว พริกที่ตำไว้นะพิเศษนะ แล้วก็มีเครื่อง หมูวันนั้นที่รวนไว้หมูสับจ้ะ มีหมูสับก็ใช้หมูสับเนาะ ชะอม ถั่วฝักยาว โยกด้วย ถั่วฝักยาวค่ะมะเขือเปราะ ใบพริก ใบพริกนะ แล้วก็กะเพราจ้ากะเพรา ใบมะกรูด สไตล์บ้านๆเลยนะเนี่ยเลิศมาก แกงป่าบ้านตะเบาะ ใส่กะทิด้วยนะ โยกก่อนกะทิ กะทิจ้า สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีที่เข้ามานะคะแกงป่าสูตร บ้านตะเบาะ จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองบ้านแม่ต๋อยบ้านเกิดเลยเนอะ ขั้นแรกเลย เอาอะไรหรือครับ เอาเขียงมาให้ด้วย <laughs> เปิดเตา สวัสดีทุกคนนะคะหายไปหนึ่งวันใครเจอบานอ้วนบอกด้วยนะว่ามีแกงป่ากะทิสไตล์บ้านๆสไตล์แม่ต๋อยเลยจ้ะ อันนี้ เตรียมเครื่อง ใส่เปิดเตา เราจะผัดพริกก่อนเนาะ ใส่หางกะทิ ไอ้ถุงใหญ่นี่คือหางกะทิเนาะ เขาเขียนหัวหัวอย่างเดียวไม่รู้หัวหรือหาง ใส่กะทิ หางกะทิ เพื่อจะผัดพริกก่อนเนอะ โอ้ยล่วงหกยังไม่หก สวัสดีทุกคนนะคะ แกงป่าสไตล์แม่ต๋อยจ้ะ เดี๋ยวโยกก่อน หาตะปีก่อนหาตะหลิวก่อน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์หัวใจด้วยนะ เขาจะมองเห็นนะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีห้าสิบสองท่านค่ะวีดวิวหายไปหนึ่งวันจ้ะ เริ่มด้วย กะทิลงก่อนนะ เราก็จะเตรียมมะเขือไว้ พัดลมเป่า เป่าเตามาก มะเขือเราก็ธรรมดาผ่าสี่ แกงป่าสไตล์บ้านๆ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าป่ายังไงถึงใส่กะทิ ป่าในเมืองจ้า <laughs> อยู่ร้านนะวันนี้อยู่ร้านแต่ไม่ได้เปิดร้านค่ะ แค่มาแพ็คของส่งลูกค้าค่ะวันนี้ มาแพ็คแหนมส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งได้นะแหนมยังส่งให้อยู่แหนมน้ำจิ้มยังส่งให้อยู่นะคะ แหนมสั่งได้นะคะแหนม มีแหนมหูหมูก็แหนมต้มแล้วก็แหนมแท่งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทยังสั่งได้ค่ะแล้วก็น้ำจิ้มนะแม่ต๋อยยังแพ็คส่งของอยู่ค่ะ สั่งได้เลยนะ
ปิ้งลูกชิ้นอยู่
ทำต่อทำต่อ
มาตั้งแต่โควิดเลยบ่ได้ปิ้งลูกชิ้น
<laughs> มะเขือใส่มะเขือครึ่งโลค่ะชอบมะเขือ อ่าใส่ให้หมดเหลือไว้ไม่ได้ แล้วก็ถั่ว ถั่วฝักยาวนะเราใช้ถั่วฝักยาวประมาณนี้ก็พอค่ะ ผักนี้ล้างมาทีนึงแล้วแต่ว่าก็ยังใส่น้ำอีก อ้าวพริกลงผัดเลยนะพริก ใส่หมดเลยพริก แกงเผ็ดหน่อยๆ พริกพิเศษเรานะ เพิ่มเติมคือตะไคร้อย่างเดียวค่ะใส่ตะไคร้ลงไปอีก เห็นไหมเนาะเห็นกระทะไหมเนาะเห็นเนาะ เคี่ยวไว้ก่อน แล้วเราก็จะมาใบมะกรูดใบมะกรูดที่ล้างไว้ใบมะกรูดเก็บมาจาก ที่ในซอยบ้านบ้านคุณยายแรม ขอโยกไปด้วยนะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีที่เข้ามาค่ะแกงป่าค่ะสไตล์บ้านๆสูตรบ้านที่บ้านเลยนะคะ
ทักให้เปล่า บอกจัง
ใจเย็นใจเย็น มีคนบอกว่าหอมบ้านอยู่ไหนบ้านวันนี้แกงนะบ้านบ้านเราเลย เดี๋ยวเคี่ยวให้พริกหอมๆแล้วเราก็จะใส่หมูหมูที่เรารวนไว้แล้วค่ะมันง่ายดี เนี่ยเอามาจากห้องฟรีซแป๊บเดียวก็เป็นอย่างนี้ละใส่เลยใส่หมูเลยค่ะ เร็วมากใส่หมู ใส่หมูแล้วก็ใส่ใบมะกรูด อุ้ยหวัดดีวิดวิวร้อยกว่าท่านหวัดดีนะคะหวัดดีนะคะเลิกนะรักนะจวบจวบรักนะจวบจวบได้ยินเสียงเนาะ ถ้าจะเสียงดังแหละ เสร็จแล้วใส่ กะทิอีก ตามชอบใจ กะทิถอยมาหนึ่งกิโลเดี๋ยวเราจะมาบวชเผือกด้วยแล้วก็ ทำแกงนี่แหละ ตอนนี้เราจะใส่หัวด้วยผสมกับหัวด้วย หัวหรือหาง น่าจะหัว ใส่หัวลงไปด้วยนะ อ้าว พอ ผูกไว้ก่อนเดี๋ยวหก รอเขาเดือดทีนี้รอเขาเดือดแล้วเราก็จะใส่ผัก ผักที่เตรียมก็จะมี มะเขืออย่างที่บอกนะคะมะเขือกับ
หนูยังไม่ได้แกงได้เลยแกงที่ว่ามันร้อนเนาะ หนูจะเป็นคนเปิด
แล้วก็มีกะเพราเด็ดกะเพราไปด้วยรอ ก็มีใบพริกด้วยนะเราใส่ใบพริกด้วยนะใบพริก
ยอดพริกหอมหอม แต่ก็ยังดีนะมันไม่โกรธ
เดี๋ยวแล้วเราใส่ผักเลยนะใส่มะเขือกับ ถั่วฝักยาวจ้ะ บานอยู่ไหนบานอยู่ไหมบาน พี่ต่อยเรียกนะบาน อ้าว มีการโยกด้วย ดูผัก กะเพรา กะเพราเทศ สีเหลืองสีเหลือง แต่หอมนะ เก็บมาที่ต้น ทีนี้เราปรุงเครื่องก่อน เราใส่กะปิสักหน่อยหนึ่ง
นั่งกินเล็กกินเล็ก
กะปิ ขาดไม่ได้ปลาร้าด้วย ใส่ทั้งกะปิทั้งปลาร้าเลย ปลาร้าสักสองช้อน ปลาร้าพิมพ์นะ ปลาร้าพิมพ์มีขายที่ร้านนะ ปลาร้าพิมพ์นะคะ ปลาร้าแม่อีพิมพ์ ห้าสิบห้าบาทสั่งได้ค่ะ ส่งทั่วเทศนะ
แต่ก็
นี่หน้าแล้วหอมแล้วหอมแล้ว แล้วก็ เครื่องปรุงเราก็น้ำตาลนิดนึง นิดเดียวนะ อืมพอ ใส่ไปเลยน้ำปลาหน่อยนึง จะได้หอมน้ำปลา ตะหลิวหนึ่งพอค่ะ แล้วเตรียมผัก ใบกะเพรากับ ชะอม นี่ตามสไตล์นะ ตามสไตล์นะ ชะอม โยกด้วยโยกด้วย แกงป่านะ แกงป่าสไตล์แม่ต่อยนะ ชะอมครึ่งกำพอค่ะ เราซื้อมากำหนึ่งเราใส่แค่ครึ่งกำนะ อีกครึ่งหนึ่งจะเอาไว้ไปเจียวไข่ <laughs> ใส่เลยนะ มีสามอย่างที่อยู่ในนี้กะเพราแล้วก็ใบพริก ชะอมค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว หอมลืมเลยค่ะ หอมบอ
โอ้ย น้ำย่อยทำงาน มันมีพริกขี้หนูป่ะยานิว
ฮะ
มีพริกขี้หนูบอก
พริกขี้หนูบ่มีนะ บ่ได้เอามาเลย แต่พริกแกงนี่ก็เผ็ดละปิดเตาเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า
ให้ดูหน้าดูตา
แต่เราจริงๆแล้วเราใส่หัวกะทิอีกสักหน่อยก็ได้นะอย่าเพิ่งปิดเตานะงั้นนะ อยากมัน เปิดเตาใส่หัวกะทิเพราะหัวกะทิเยอะจังเลย มันจะได้ไม่เป็นอันนี้ให้มันเป็นกะทิข้นๆหน่อย หัวกะทิหัวกะทิอ้าวใส่ พอ พอยังไงเลยเนี่ย พอ อันนี้เราจะเหลือหัวไว้แกงบวช แกงบวชเผือก ท่านผู้ชมน่าทานมากท่านผู้ชม อร่อย ชิมก่อนนะ ชิมน้ำ ปิดเตาก่อน อร่อย อร่อยจริงๆค่ะอร่อยมากๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ วีดวิวรักเลยค่ะนี่ค่ะแกง แกงป่าสไตล์บ้านบ้านเลยนะบ้านแม่ต่อยแกงอย่างนี้แหละถ้าบอกว่าแกงป่าปุ๊บเขาจะปีนแม่ต่อยก็จะปีนมะพร้าวเลยนะตอนเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ย เพื่อที่จะแกงป่าแต่ต้องใส่ใส่กะทิ นี่นี่อย่างนี้นะตักเซิร์ฟนี่ค่ะตักเซิร์ฟ เดี๋ยวเราเอาหม้อมาใส่ ไม่อยากจะบอกว่าไม่มีหม้อเอาหม้อกลับบ้านแล้วเหลือหม้อข้าวนี่แหละตัก อ้าว ขอเออเออกระทะนั้นนะ เราจะทำแกงบวชเผือกเลยเนาะต่อด้วยแกงบวชเผือก ยกลง ขาโต๊ะอีกแล้วฝากไว้ก่อน พลังงานนี่ยกไม่ค่อยไหวไหม อึ๊บ อ้าว หม้อนี้ตัก เดี๋ยวเราจะมาทำแกงบวชเผือกเนาะแกงบวชเผือก ต่อเลยแกงบวชเผือก เปิดเตาใส่กะทิเลย หัวอย่างเดียวเลยเนาะ อุ้ยได้หางเอาแต่ทั้งบนบน หัวกะทิมันลอยอยู่ข้างบนบนอยู่ พ่อ ใส่น้ำตาล ใส่ตามชอบใจ เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้เยอะเดี๋ยวเอาไอ้อันนี้ตักขึ้นเลยก็ได้ก่อ ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึงเพื่อหอม จะหวานไป ใส่เยอะเดี๋ยวก็จะหวานไป นายแอดดูไหนนายแอดดูไหนนายแอดบวชเผือกนะนายแอด วานบอกนายแอดวานอ้วนด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอ้า เอากระมังไปแล้วหรือจะล้างมือจักหน่อย
แยง แยงหน้ากากมา
เออยื้อคนขอน้ำร้องใส่ถังมาให้นิ้วจะ เออเนี่ยบ่ต้องหลายแค่ล้างมือก็พอ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาตอนนี้แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่กำลังจะทำ แกงบวชเผือกค่ะตอนนี้แกงป่าบ้านๆแม่ต๋อยเสร็จแล้วค่ะ ล้างมือโกน แกงบวชเผือกเรา แม่ต๋อยจะไม่ใส่เกลือนะเพราะเป็นคนไม่ชอบ เกลือ ถ้าแกงบวชเผือกหรือแกงบวชอะไรนี้จะไม่ใส่เกลือถ้าแกงบวชถ้าใส่เกลือแม่ต๋อยจะใส่แค่แกง ทำกล้วยบวชชีนะใส่เกลือ แต่ถ้าพวก พวกก็พวกพวกบ้านเราอ่ะ เราจะไม่ใส่น้ำใส่เกลือค่ะ เราจะใส่กะทิกับน้ำตาลแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวรอเดือด มากินเผือกด้วยกันนะแกงบวชเผือกกับ แกงป่า ที่บ้านเรียกแกงป่าเด้อก็เลยเรียกแกงป่าด้วย สีมันน่ากินมากๆ สวัสดีค่ะ อุ้ยรักนะจวบจวบหัวใจรัวๆเลยค่ะ รักนะจวบจวบ ลำก่อนงั้นได้ดีใจดีใจ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีที่เข้ามาไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครต้องขอโทษนะอยู่ไกลตั้งตั้งกล้องไว้ไกลมาก ใกล้ๆไม่ได้เดี๋ยวซีฮอน กะทิล้นกะทิล้น เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟแล้วเราก็ใส่เผือกเลยนะ เผือกก็หั่นตามสบายสไตล์เรา อืม อุ้ยกระเด็นบอ มานะมานะกินแกงแกงบวชเผือกกับแกง ว้าสวัสดยอด ทีนี้ก็ปล่อยเขาเดือดเดี๋ยวเขาก็สุกเองทีเนี้ย โยกต่อ
กินข้าวกับมื้อนี้ก่อนเนาะ
อ่ะฮะ เก็บเครื่องที่ไม่ใช้ รอเผือกสุกก่อนเนาะ ขอโยกต่อ รักทุกคนค่ะ สวัสดีสองร้อยสามสิบ เอ็ดท่าน รักนะจุ๊บจุ๊บมองเห็นนะมองเห็นหัวใจด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอโยกก่อน <laughs> ขอโยกก่อน <laughs> เยอะเยอะ ดีใจดีใจได้เยอะ แล้วเผือกสุก
คุณเหนื่อยของเต้น
มันบ่เหนื่อยนะมันสนุกดี รักนะจุ๊บจุ๊บ เผือกใกล้สุกแล้วเดือดแล้วเต็มที่แล้ว
สถานการณ์อย่างนี้ สนุกสนานกันเลยพี่น้องเอ้ย
มาความบันเทิง ความสุข และแล้วเราก็บวชเผือก อย่าลืมนะอย่าลืมนะวัยรุ่นสร้างตัวช่วยอุดหนุนด้วยนะคะฝากด้วยนะคะน้ำจิ้มวัยรุ่นห้าแปดสร้างตัวอุดหนุนมาด้วยนะคะส่งให้อยู่ค่ะ มีมีแหนมนะคะแหนมหูหมูแล้วก็แหนมหนังหมูไส้กรอกอีสาน สั่งได้นะคะสั่งได้ค่ะแอดมินจูนรอรับอยู่ค่ะ สั่งกันเลยนะคะ
แล้วอันนี้เด้
อันนี้บ่เอาแล้ว มันเป็นหางกะทิพอแล้วเอาทิ้งไป
พูดภาษาเดิมบ้านเรา
อ้าวสาตะบอนี่เนี่ยถนัดนักแล
คนบ้านนอกจะได้เข้าใจกัน บ่ได้กระแดะเด้อ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเผื่อใกล้จะสุกแล้ว ยังมีหัวใจอยู่ตลอดรักนะจบจวบ แกงบวชเผือกหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วแม่ต่อยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจสองอันเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วก็ขอปิด เลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ รักนะจวบจวบ โยกไปไปปิดก่อนโยกไปปิดก่อน
บอกด้วยเปิดซีซั่นแล้วลูกค้ามาร้านนี้